ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก เท้ง ณัฐพงษ์นะครับ หัวหน้าพรรคประชาชนลั่นไม่มีอะไรที่จะแตกต่างจากเดิม หลังลุงป้อม-พลังประชารัฐ ส่อร่วมฝ่ายค้านก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลมันจะแตกต่างกันก็คือว่าฝ่ายค้านเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือแต่ละพรรคเนี่ยทำงานกันอิสระอยู่แล้ว แต่ก็อย่างที่บอกว่าฝ่ายค้านมีหน้าที่ตรวจสอบฝ่ายรัฐบาล แต่พรรคพลังประชารัฐจะตรวจสอบฝ่ายรัฐบาลหรือเปล่า โดยเฉพาะหัวหน้าพรรคตามที่เราทราบตอนที่อยู่ฝ่ายรัฐบาลก็ไม่ได้เข้าสภาเลยนะครับ เรียกว่าลาตลอดนะครับ ไม่ได้มาสภาตลอดแล้วมาเป็นฝ่ายค้านจะทำหน้าที่ฝ่ายค้านได้สมบูรณ์แบบนั้นหรือ คนของพรรคพลังประชารัฐนะครับ จะทำหน้าที่ฝ่ายค้านให้สมกับเงินเดือนจากภาษีของประชาชนที่จะได้รับหรือเปล่า และวันนี้หลายๆคนอาจจะบอกว่าไงล่ะนะครับ มีเราไม่มีลุงตอนนี้นะครับ มีเราแล้วก็มีลุงด้วยนะครับ ก็ต้องบอกว่าฝ่ายค้านนะครับคำว่ามีเราหรือมีเราไม่มีลุง นั่นก็คือจะไม่เอาลุงมาร่วมรัฐบาลอย่างแน่นอนนะครับ แต่การที่เป็นฝ่ายค้านเนี่ยเขาไม่ได้มาจับมือร่วมกัน ไม่ได้ตกลงร่วมกัน แต่เป็นพรรคการเมืองที่ไม่ได้อยู่ในฝ่ายรัฐบาลก็ต้องมาเป็นฝ่ายค้าน มันอยู่ได้แค่2ฝ่ายเท่านั้น แต่ถ้าวันนี้พรรคประชาชนหรือพรรคก้าวไกลเดิมเนี่ยนะครับ ไปเป็นรัฐบาลแล้วเอานะครับพรรคพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติไปร่วมรัฐบาล อันเนี้ยเขาเรียกว่าผิดคำพูดหรือนะครับ ผิดสัญญาที่เคยให้เอาไว้กับประชาชนอย่างที่บอกว่านะครับคนที่ทำนั้นนะครับก็คือพรรคเพื่อไทยนะครับที่ไม่รักษาคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชน ไม่ทำตามคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนตบัดสัตย์ต่อประชาชนทรยศต่อประชาชนและหักหลังประชาชน ตอนนี้นะครับหลายๆพรรคก็คงเจอฤทธิเดชของพรรคเพื่อไทยที่หักหลังได้ทุกคนเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองหรือเปล่าโดยไม่มีประชาชนอยู่ในสมการเท้ง ณัฐพงษ์ลั่นเราไม่ได้ยื่นมือไปหาเขาหลังลุงป้อมเตรียมตัวสู่ฝ่ายค้านบอกคงทำอะไรไม่ได้ทำได้แค่ทำดีที่สุดไม่ออกความเห็นประชาธิปัตย์ร่วมรัฐบาลขอทำหน้าที่ฝ่ายค้านให้เต็มที่ 28 สิงหาคม 257 ที่รัฐสภานายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนให้สัมภาษณ์ถึงการจับมือกันระหว่างพรรคเพื่อไทยและพรรคประชาธิปัตย์ว่าเป็น2สิ่งที่สองพรรคไปคุยกันเราคงไม่ไปแสดงความคิดเห็นและขอทำหน้าที่แกนนำพรรคฝ่ายค้านให้เต็มที่ที่สุดก่อนนะครับซึ่งในเรื่องของระยะทางทางการเมืองตนยังประเมินไม่ได้แต่เชื่อว่าไม่กระทบพรรคประชาชนใน3ปีหลังจากนี้ขอทำหน้าที่ในตำแหน่งฝ่ายค้านอย่างเต็มที่และเตรียมความพร้อมที่จะนำไปสู่การเลือกตั้งปี 70 และระหว่างนี้มีสนามเลือกตั้งท้องถิ่นเป็นสำคัญส่วนที่แฟนคลับพรรคประชาธิปัตย์และพรรคเพื่อไทยออกมาคัดค้านนั้นนายณัฐพงษ์กล่าวว่าสิ่งที่พรรคการเมืองต้องถูกตัดสิทธิ์คือประชาชนฉะนั้นในอดีตทำอะไรมาและฟังรัฐบาลจะจับขั้วอะไรแบบนี้ตนคิดว่าดีไม่ดีอย่างไรก็ต้องให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสินดีที่สุด ขณะนี้ที่นะครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐถูกดีดออกมาเป็นฝ่ายค้าน แล้วเตรียมรับมืออย่างไรนั้น นายณัฐพงษ์กล่าวว่าถ้าดูตามเงื่อนไขของรัฐธรรมนูญ ถ้าได้ตำแหน่งนะครับรัฐมนตรีทั้งพรรคก็ต้องอยู่ฝั่งรัฐบาล แต่สถานการณ์นี้อาจจะเกิดการโหวตเสียงแตกภายในพรรคตนคิดว่าเราก็คงทำหน้าที่ของเราอย่างตรงไปตรงมาตามระบบและกลไกของรัฐสภา เมื่อถามย้ำว่าตอนนี้ลุงมาแล้วณัฐพงษ์กล่าวว่าตอนเลือกตั้งเรายื่นมือเข้าไป จับว่าเราจะอยู่ข้างใครบ้าง แต่ครั้งนี้เราไม่ได้ยื่นมือไปหาอาจจะถูกส่งมาหาอีกฝั่งหนึ่ง เขาอาจจะถูกส่งมาหาฝั่งฝ่ายค้าน เพราะฉะนั้นเราเองก็คงทำอะไรไม่ได้ทำได้อย่างเดียวคือทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด ส่วนต้องมีการพูดคุยกับพลเอกประวิตรหรือไม่นายณัฐพงษ์กล่าวว่าตนคิดว่าต้องทำหน้าที่เหมือนพูดคุยกับพรรคการเมืองตามปกติในสภาเวลาอภิปรายมีการประชุมร่วมกับทุกพรรคอยู่แล้ว และคงไม่แตกต่างอะไรไปจากเดิม แน่นอนครับฝ่ายค้านต้องทำหน้าที่ในการตรวจสอบรัฐบาล ซึ่งแน่นอนครับว่าฝ่ายค้านเองนะครับก็เป็นอิสระของตัวเองใครจะตรวจสอบหรือไม่ตรวจสอบก็อย่างที่บอกว่าวันนี้พรรคพลังประชารัฐนะครับจะมาทั้งหมดหรือเปล่ามาเป็นฝ่ายค้านทั้งหมดหรือเปล่าหรือมาแค่เสี้ยวเดียวหรือจริง ๆ แล้วนะครับก็คือว่าต้องเรียกว่าโดนอเปหิ ไม่ให้ร่วมรัฐบาลหรือเปล่าครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคลิปหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ